ครับนี่เจดีย์หลวงปู่พรหม จิรปุญโญนะครับ เป็น หลวงปู่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หมั่นนะครับ ที่บรรลุธรรมองค์แรกของหลวงปู่หมั่นนะครับ ลูกศิษย์เพิ่นนะครับ องค์แรก ที่บรรลุธรรมก่อนหมู่เลยครับหลวงปู่พรหม จิรปุญโญ เจดีย์เพิ่นก็อยู่วัด บ้านดงเย็นนะครับบ้านดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรนะครับ อันนี้ เจดีย์หลวงปู่นะครับเนาะ ไปแวะ มาทางนี้เนาะผ่านมาก็แวะมากราบมาไหว้ได้เด้อครับเด้อ อยู่วัดป่า บ้านดงเย็นนะครับ วัดป่าประสิทธิธรรม บ้านดงเย็นนะครับ มากราบได้ นี่เจดีย์ ตั้งอยู่แล้วก็ ด้านข้างก็เป็น